งอส่วนหนึ่ง ประมาณนี้นะครับเราต้องขูดไว้เหล็กลวดหรือเปล่าขูดเอาที่เป็นสีดำๆเนี่ยออกนะครับที่มันบ่มีเสียงนี่เพราะว่า
สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านตัวนะครับขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวลูกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ครับสำหรับในที่วันนี้เนี่ยผมมาได้ปลานาๆทุกท่านไปเป็นปลาตั้งได้นะครับเราจะมาทำการแต่งเสียงรอกกันนะครับหลังจากที่มีนาๆหลายๆท่านเนี่ยเพิ่นได้สอบถามเข้ามานะครับว่าผมแต่งกิ๊กเสียงอย่างใดนะครับทำไมเสียงมันถึงดังสำหรับท่านใดที่แต่งกิ๊กเสียงรอกหรือว่าแต่งเสียงรอกเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถดูได้เพื่อความบันเทิงนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยแต่งหรือว่าแบบ แต่งแล้วยังไม่แน่ใจนะครับก็สามารถมาดูได้เพื่อไปลองแต่งกันดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ขั้นต้นกันก่อนนะครับ
อุปกรณ์อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือคัตเตอร์นะ คัตเตอร์นี่ก็ตามบ้านของน้าๆน่าจะมีกันอยู่นะครับต่อไปก็เป็นกาวฮ้อนครับผม นะเป็นลวดหรือว่าแท่งเหล็กสักอันนึงนะครับ แล้วก็กิ๊บหนีบผมนะครับลักษณะนี้นะครับจะถือว่าใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับนั่นนะแบบนี้จะหาค่อนข้างง่ายนะครับในร้าน gift shop หรือว่าร้านอะไรอย่างก็มีเหมือนกันเนาะเอาเป็นลักษณะแบบนี้หรือว่าใครจะใช้ลักษณะแบบอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ กีมสักตัวนึงนะครับแล้วก็รอกของเรานะครับในคลิปวันนี้นะผมก็จะแต่งรอกตัวนี้นะนี่คือรอกที่ผมใช้ประจำเลยนะครับดูสังเกตเสียงมันมาได้เลยนะครับ
เมื่อเราได้อุปกรณ์ครบกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกิ๊กเสียงกันเลยนะครับตามผมมาเลย
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำรอกของเรามานะครับ เราแกะออกก่อนนะครับเพื่อดูของข้างในก่อน แกะออกแล้วนะครับจุดที่เราจะแต่งกันก็คือจุดตรงในนี้นะครับ หาจุดดีๆสักจุดหนึ่งนะครับที่เราคิดว่าเราจะทำการแต่งนะแล้วก็ ทำการขูดไว้นะครับทำการขูดไว้โดยการเอาคัตเตอร์นะครับขูดเป็นรอยเป็นรอยไว้นะครับ ขูดให้มันเป็นรอยเลยนะ ไม่ต้องกลัวมันเสียนะครับสำหรับการแต่งนะครับเสียงจะดังบ่ดังอยู่ที่วัสดุของเรานะครับ ถ้าวัสดุเราเป็นสแตนเลสนะครับก็จะดังไปแหมแบบหนึ่งถ้าเป็นเหล็กก็จะไปแหมแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ผมใช้ในการแต่งรอกหมาป่านะเห็นไหมครับพอเราขูดแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราต้องขูดไว้ส่วนหนึ่งก่อนนะจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไว้ก่อนนะครับต่อไปเราก็มาดูในส่วนของกิ๊บกันเราจะทำการตัดเอาส่วนตรงนี้นะครับ นำกิ๊บมา ตัดเลย จะออกยากหน่อย โอเคนี่ครับโอเค ผมจะใช้ส่วนตรงนี้นะครับแค่ตรงนี้มาได้นะผมจะเอาแค่ตรงนี้มาได้ โอเค เห็นไหมฮะเราก็จะได้เหล็กมานะครับ ขนาดตรงนี้นะเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำการละไว้หรือว่าแบ่งไว้ประมาณขนาดนี้นะครับเอาครีมหนีบไว้นะ หนีบได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการงอนะครับ งอส่วนหนึ่ง งอประมาณขนาดนี้ก็พอนะครับไม่ต้องงอมากนะครับงอขนาดนี้ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการงอตรงปลายอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ลักษณะก็จะมาประมาณนี้ครับ ส่วนที่เราได้นะมันก็จะมาเป็นประมาณนี้ ถ้าแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับโอเคต่อไปนะครับเราก็เอาวางไว้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็นำตัวรอกเรามานะครับจำที่เราวางกันไว้ได้ไหมครับคราวนี้เราลองเลยลองเอากิ๊บที่เราทำไว้เนี่ยมาใส่ดูนะครับ มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะเนี่ยพอเราใส่แล้วนะครับได้หน้าตาประมาณนี้นะเราลองเอามือกดดูนะครับ หยุดตัวนี้ไว้นะแล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดมันไปเนี่ย เราลองงอดูว่าถ้างอตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะโดน กับเฟืองหรือว่า ตัวกิ๊บเราก่อนนะครับแบบนี้ผมลองงอดูนะถ้าแบบนี้ก็ ถือว่าผมต้องตัดออกแหมน้อยนึงนะ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมคือมันเข้าไปลึกเกินนะครับเนี่ยคือมันเข้ามาลึกเกินนะผมน่าจะตัดปลายมันออกแหมน้อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองตัดปลายมันออกก่อนเนาะ แล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยครับ ตัดปลายออกอีกน้อยนึงทำการตัดปลายออก พอทำการตัดปลายออกแล้วก็ลองใส่ดูครับ ว่ามันได้ไหม นี่ เห็นไหมครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยแบบนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะงอเห็นหน่อยเนาะขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการเอากิ๊บตัวนี้มานะแล้วก็ทำการขูดแล้วฮะ ขูดเอาที่เป็นสีดำๆเนี่ยออกนะครับให้มันหั่นเป็นเล็กเลยนะ เพราะบางงานแล้วก็เวลาเขาเชื่อมติดเนี่ย มันจะบติดนะครับอันนี้ครับเวลาเขาขูดแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการเอาวางในจุดของเราเลย จุดที่เราวางก็คือจุดที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ พอเราทำการจัดวางตำแหน่งอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะเราก็เอากาวฮ้อนเข้าหยอดเลยนะตรงนี้เลยนะครับ หยอดไปพอหยอดแล้วเนี่ยเราก็เอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราทำการนำแป้งมาใส่นะครับเราจะเทแป้งใกล้ๆนี่เลยนะเพื่อให้นาๆได้หันกันนะครับ แล้วก็ทำการนำแป้งมานี่นะแล้วเราก็เอาแป้งเอาใส่ไปเลย ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับใส่ให้มันท่วมไปเลยนะ ใส่แบบนี้ไปเลยเพราะว่าถ้าลำพังเราใส่กาวเฉยๆนะครับมันจะบ่สามารถที่จะมีพื้นผิวให้มันเกาะได้นะมันจะบ่มีพื้นผิวให้กับกาวเกาะนะครับเราเลยต้องทำการนี้นะ หลังจากที่เราใส่กาวแล้วเนี่ยเราต้องเขี่ยทางบนนี่นะครับห้ามให้มันติดเด็ดขาด เขี่ยทางบนนี่ให้มันโล่งนะแล้วคราวนี้เราก็รอนะพอใส่ได้สักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ทำการเทแป้งออกนะครับ พอเทแป้งออกแล้วเนี่ยลักษณะมันก็ยังจะเป็นแบบนี้อยู่นะฮะเมื่อเราทำการหยอดกาวใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อความแน่นนะครับ ใส่ไปหยดเดียวพอแล้วครับ 1หยด แล้วเราก็เอาแป้งใส่เหมือนเดิมครับเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะ ใส่แป้งเข้าไป ใส่แป้งเข้าไป นะฮะในขั้นตอนนี้ก็รอ พยายามขยับตัวนี้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าเราบัขยับเนี่ยมันจะแข็งไปด้วยกันนะฮะ โอเค ตอนนี้เรารอกันมาพอสมควรแล้วครับคราวนี้น่าจะพอแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วเอาแป้งออกก่อน แล้วก็เป่านะครับ โอเคหลังจากที่มันแห้งเสร็จแล้วนะครับลักษณะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ทำการบิดนะครับ บิดเหล็กตัวนี้นะเอามาประมาณกลางๆนี่นะครับเราก็ดัดเหล็กตัวนี้นะครับมาประมาณกลางๆนี่ ดัดมาเลยครับไม่ต้องกลัวมันดัดประมาณนี้นะครับ ดัดมานะครับเอานิ้วเอาอย่างก็ได้นะครับดัดมาให้มันงอๆหน่อยนะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการนำเหล็กลวดนะครับเสียบทะลุเข้าไปนะหลังจากที่เราเอาเหล็กลวดแตงทะลุมาแล้วนะครับเพื่อเรานำเฟืองนะครับเฟืองตัวนี้จะติดอยู่กับรอกนะครับนี่คือตัวรอกนะครับเนี่ยมันจะมีเฟืองติดนะครับรอกทุกๆอันเนี่ยมันจะมีเฟืองตัวนี้ติดอยู่นะครับเพื่อนำเฟืองตัวนี้เนี่ยมาลองดูนะครับว่ามันอยู่ในระดับ เดียวกับลวดที่เราทำไว้ก่อนนะฮะ นี่นะฮะนะก็เอามาลองดูนะฮะ นะ นี่นะฮะอันนี้คือเราไม่ต้องปรับแก้อย่างเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือว่ามันตรงแล้วนะครับเนี่ยมันตรงกับ ช่องตรงนี้นะครับมันตรงกันพอดีเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับมันตรงกันพอดีพอดีเลยนะ พอได้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาลองใส่กันเลยนะ เราก็จะใส่เฟืองเข้าไปนะครับแล้วเราลองก่อนนะ โดยการเอารอกของเรานะครับใส่เข้าไปที่เราแต่งไว้นะครับใส่เข้าไปจนสุดเลยนะครับแล้วลองหมุนดูนะครับนี่เห็นไหมครับบ่มีเสียงอย่างเลยนี่เห็นปะ ที่มันบ่มีเสียงนี่เพราะว่าอย่างคำนี้ลองดูนะครับลองขยับขึ้นมา หน่อยนึงแล้วหมุนดู นี่เริ่มมีละขยับขึ้นมาอีก แล้วลองหมุนดู เห็นไหมครับจะเริ่มมีเสียงเห็นไหมครับเริ่มมีเสียง ในกรณีแบบนี้นะครับหมายความว่าตัวที่เราวางนี่นะครับมันห่างไปนะครับมันห่างไปในหน้าที่นี่คือเราจะเป็นที่จะต้องลองแหวนนะครับถ้าในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะ เราจะเป็นที่จะต้องลองแหวนตัวนี้นะครับเพราะเราบอกรู้เลยว่าตัวที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะจับบ่จับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องห้องแหวนเข้าไปนะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอาเฟืองใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการห้องแหวนตัวนี้นะแล้วลองดูว่าถ้าใส่เฟืองแล้วจะเป็นผลอย่างไร นี่คราวนี้ได้แล้วครับเห็นไหมเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นแบบใดนะ พอห้องแหวนเข้าไปแล้วก็จะจับพอดีนะครับแหวนตัวนี้เนี่ยสามารถหาได้จากอะไหล่ของรอกเก่านะครับหรือว่าแหวนอะไรอย่างก็ได้นะที่มันทำให้ตัวรอกมันออกมานะครับต่อไป เราก็จะลองเสียงกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองดูแบบง่ายๆเลยฮะเดี๋ยวเอานี่เดี๋ยวให้ไอ้เต้าเป็นคนดึงดีกว่า ผมจะลองทำนี่ อ้วนดึง ดึงเลย นี่ครับ อันนี้คือผลที่เราได้นะครับนะ ผลที่เราได้สำหรับการแต่งรอกในชุดนี้นะ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ต้องลองหมุนดูนะครับ ถ้าหมุนแล้วเนี่ยมันบัดติดอะหยังนะครับ ก็ถือว่าเราใช้ได้แล้วนะครับนี่แค่นี้ฮะเห็นไหมเซฟไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาประเมินนะในการแต่งกิ๊กเสียงฮะ หวานเจี๊ยบ
และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแต่งกิ๊กเสียงรอกสไตล์โมชิครับใช้เวลาประเมินครับอุปกรณ์ที่เราใช้ก็หากันง่ายๆตามบ้านนะครับเราจะได้รอกเสียงหวานๆมานะครับผมอันนี้สามารถแต่งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมแต่แนะนำว่าถ้าเป็นรอกที่มีราคานะครับผมรอกที่ราคาแพงๆหรือสำหรับนักสะสมเนี่ยบ่ควรที่จะไปแต่งนะครับเพราะว่ารอกนั้นเนี่ยถ้าอะไรมันผิดเพี้ยนไปนะครับ ราคามันก็จะตกเนาะสำหรับการแต่งเนี่ยก็ในกรณีที่ว่า เอาไปใช้งานจริงนะครับพอไปใช้งานจริงแล้วเนี่ยคือคลิกเสียงมันเกิดแตกขึ้นมานะครับบางทีเสียงที่มาจากโรงงานเนี่ยมันบัดไซสามารถที่จะเอามาแต่งกันได้นะครับนี่ก็เป็นที่เล็กๆนะครับผมที่มีไว้ให้กับน้าๆนะสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านนะครับผมหวังว่าคลิปเล็กๆคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่น้าๆมานักมาน้อยนะครับผมสำหรับในทริปวันนี้เนี่ย Fishing Moshi ก็ต้องขอลาจากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วให้พบกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับในทริปวันนี้ขอขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สำหรับทริปเล็กๆนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้าๆที่สนใจในการตกแต่งเสียงรอกบ่มากก็น้อยนะครับมีน้าๆหลายๆท่านแบ่งปันความรู้สูตรเหยื่อการทำทุ่นหรือแม้กระทั่งการตกแต่งคันเบ็ดให้แก่นักตกปลารุ่นหลังๆจึงทำให้การตกปลานั้นอยู่มาจนถึงยังทุกวันนี้เพราะการตกปลามีอะไรให้ค้นหาอีกมากมายและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะค้นหาต่อไป ไอ้น้อย Fishing Moshi